บาดเน โอ้ยน้องแม่ สาธุชนอย่าสนเทม ฟังสำรอง เอาว่าเสียบ่บอกซื้อไหม แค่นี้ว่าหลุยไปสำรองพอนะ แย่มากเลยปากนี่เท่าน้องใบกับบ่ฟัง โอ้ยน้อแม่สาธุชนอย่าสนเทม ฟังสำรองดอกคนเก่า น้อแม่น้อสำรองขอแจกข่าวเรื่องจังสันเรื่องจังสีโอดีหาย แต่ข่าวเรื่อง โยมแม่เอ๋ยผู้นางคน สาวาจารย์สำรองศึกไปหาเจ้าเสือเราของปลาหรอกมาขายพนแม่ไงซากันกันยังวะ ซาไปหลายจังหวัดซาไปหลายอำเภอมาจากวงนอกการแล้ว จังไม่ไหลแนวเบาสังคมไทยของเอา หาเบาพื้นแต่คนอื่นน้อแม่เนาะ น้อแม่จ้าเน่ จ้าเน่ จ้าอะไรให้ตัวเก่งเบาเป็น น้อแม่น้อยซุ่มน้อมกันแล้วเบาเพื่อนกันหาเรื่องมาก้าวจ้าดอกแม่เอ้ย บางคนว่าจานสำรองเสือกไปเป็นพ่อค้าเสือของป่าหากำไร คนเข้าใจบ่ด้วยเงิน มาป่าขังตั้งหลายล้าน โยมแม่เอ๋ยบางคนวางจานสำรองศึกไปหาทำงานอยู่ซาอกซาเอาไม่เงินเดือนตั้งหลายหมื่นบางคนว่าจานสำรองเมื่อแทงเบือนเทศบ่ดีเสียงบ่ให้และหันเข้าไปทุดง จากขึ้นเหนือลงใต้ทางไก่บ่ข่าว น้อยโยมแม่ น้อยโยม พอบางคนบางจานสำรองนี่ไปลงเรือลม หนึ่งอยู่แถวเกาะตะลุตอ จากว่าตายเหลือรอดพ้น โอ้ยคนหัวกะซาไป หนึ่ง แม่เอ๋ยแม่เดี๋ยวนี้จานสำรองกากยังอยู่ใดเอาใจใส่นั่งทางส่ง จะดำลงผมมาจันบ่วันใบรอกพ่อหน่อย จานสำรองนี่บ่เคยดอกใครนา ยังทรงผ้ากาสาไต้ร่มผ้าอยู่ เก่า โยมแม่เอ้ยโยมพ่อเอ้ยพวกโยมแม่โยมพ่อ อย่าพากันหัวเบา ไปเสียคำคนซาเบาให้ใจมันอย่าบันไหวเด้อแม่เด้อ หนึ่ง มาบัดนี้ขอโจไว้ตอนประกาศรายงานตนเพื่อทุกคนรู้จักจันโพสิมาแสดงแรงสิขอแวะมาเบา จับสำเนาเข้าทองลวง โอทองเลือง น้อแม่น้องจานสำรองทำนองเสียงเทศนามือนี่โอ้ยโยมเจ้า หนึ่ง แม่ ผู้ฟัง กะโยมเจ้า แม่นผู้ฟัง โอ้ย น้องโอ้ย น้อง มุง ตีแน่ของแม่ เออเอาอีก เออตีอีกอดสบายเนี่ยตีแม่ตีเลยว่ามันของเฮาหรอก แต่มาบาดรุ่นบ่ต้องตีอีกเด้อแม่เด้อ เป็นอย่างจังบ่ให้ตี เออแต่ว่ามองเสได็บุญน้ำเสียงของก็บ่พากันสาธุแม่นางซื่อๆอยู่ไม่ออกอะไร เออโดนๆจะได้สาธุน้ำเสียงของเนาะกันบ่สาน้ำเสียงของสิสาน้ำหยังล่ะแม่ เออหัวจักยี่ดอกว่าพี่น้องบ้านวังหินซ่านี่เพิ่นสาธุมองใดเนาะพ่อใหญ่เพิ่นสาธุมองผัวเมาเหล้าตกหัวกันใดเพิ่นเลยสาธุมึงแอวหักตายได้แม่พะนะ นางสั้นติแม่ <laughs> อย่าประพฤตินะหายากแต่ได้ผัวอย่าประพฤติ <laughs> เอาฟังต่อเสือกใจพ่อใหญ่หลาย พ่อใหญ่เคยได้ยินอะไรความนี้จากเขาอยู่เฮียนปะ พ่อใหญ่หยังล่ะซื้อเหล้าพ่อใหญ่หยัง พ่อใหญ่สีโห ต่อไปก็เป็นพ่อใหญ่สังทองตัวกัน สีโหสังสังทองตายแล้วที่ยังแต่สินใส่ ฮะ ที่อีพอใส่ให้จังสันตี มาสั่งมาแท้ อีพอจะได้มาใส่สื่อดีแท้ เนี่ยบัดไม่ใช่เหลาเผานี่ผู้ใดใส่ให้กัน เออไอ้แม่เหลาเผาผู้ใดใส่ให้กัน อีพ่อกับอีแม่ อยู่บ้านก็ใส่เสื้อเหลาประมาณนี้ก็เอิ้นเสื้อเผาเขาบ่ฮู้ว่าติ เอาสั่นเอิ้นร่วมและเหลาเผาไปเลย เนี่ยเนาะพ่อใหญ่สีโหเนาะ บาดเน โอ้ยน้อยโยมแม่ต่อจากนี้เติมตามไต เป็นแสงไฟ พอแก่งซองว่าไปตามทำนองไม่บกขาดพองดำเนินเรื่องต่อในทาน ขอเชิญโยมทุกทุกท่านในจดจ่อดอกใจจมเน โอ้ยน้าแม่เจ้าหัวหลานทั้งสามปลอกวงตัวตรง เอาให้สมกับเทศเน้นจับประเด็นให้เข้าคาย สามีก็แปลว่านายหรือว่าผัวเปิดสร้างไอ้เมียได้ดอกเพิงพา ตอนนี้ไปเหตุค่าส่วนพ้นภาคแต่สมควร เจ้าหัวหลานในโกตูเบาต่อเมียแป้งแก้ว กาลี โอ้ย เหนียวความจนสิน้ำปนสิเป็นจนบ่กล้าเสียงและนางเอ้ยฝากให้นางของเมืองก็ได้มาย้อนปนเบาแท้ดอกทอใหญ่ ปัญญังว่าขันแม่ตกยากให้ไก่เทียงสั้นตรงเนี่ย บ่ล้มหลงในทางเปียดเกียดเบียดเบียนชาวบ้าน ขอท่านกินดีกว่าปนขอคนกินดีกว่าญาตินุ่งผ้าขาดตาบกล ยังใครบางกว่าลักเขา นายโกโตกาเวากับเมียเมียไงอดสา ลานางเอ้ยปีสิบห้าสัญจรจากสถานดอกพุ่มบ้าน หนึ่ง ไปอยู่เมืองเบิดเขา ขอเขากินน้อ พอได้ อยู่ กาลีเอ๋ยเสมอนี้ฝนตกอีกแล้ว ฝนตก เสมอนี้เป็นเอิดหน้าต่าง บ่มีหอดประตูขึ้นอยู่ไปบอกว่าแย่รถเอิดเขาอยู่บ่เศร้า เป็นบ่เอิดเขาแล้วล้วนตั้งแต่แนวเอิดพอดว่าเป็นตาเอิดล้วนแต่แนวสิเอิดเขาเอิดได้กินยังพอว่า ยังพอไข่ โอ้ยมาถึงปวง นี่ ไปเอเดน เดี๋ยวนี้โรคท้องลวงโรคโควิดไอ้ว่าหากอมขยายเสียหรอกเพราะอัน หนึ่ง เพิ่นจังว่าขันไปเป็นแล้วนั้นยากจะรอดความตายเด้อลันลา แนงโสไปทำลายก่อนตอนนอพี่ขอร้องหนึ่งของเอามีเจนเย็นละ ปล่อยมันเลย ยบ่ต้อง เกี่ยว ลานางเอ้ยหาขอกินอย่างเดียวอาศัยน้ำบ่อนนายัง สิพอบอนจะเดิน โกสัมพีสิโยยืนตามสร้างหนทางไก่ เฮามานี่โตเปกะไพ โลกล้มที่เลี้ยวลาย แม่นโลกสายเรายังน้อย ซอยกันเอาพ่อแม่เจ้าอุ้มแน่คอยอุ้มแน่ ซอยกันไปอยู่จังสีต้องมีมือดอกกอดถึง เนี่ยปัญญังว่าขันแม่ขาดที่พึ่งข้านับหนึ่งหอดแสนสาวบอกว่ายาวก้นทางกะบอนเฮาสิเดินดัน เนี่ย ตกลงกันจะเดินลา ไปพาจาน้องเมียต้อง ไว้ ลานางเอ้ยไปเสียเก็บป่วยอดร้องเมาเบิ่งหน้าเรียบมาเป้าดอกลักนี้ เนี่ยเอาตัวรอดว่านี่เจอเป็นดังของคนดี กะลีเอ้ยเมียกวนยาบากวนให้ใจคุณ เนี่ย ปลอดเห็นใจพอไว้บน เนี่ยก็ละบายเบาสู่ ลาเอ้ย ขันเกินโยกมือนี้ต้องตายทิ่ม หนึ่ง แม่น บอก ยังแล้วรัน ลา นางเอ้ยโอ้โอ้ย โอ้ย น้อมนอ สามาวดีเอ้ยเป็นจังไดจังไดก็จะสมาอยู่รอวันตายเท่าหลาประโยมองเพิ่นบ่ล้มบ่ตายมองบ่อึดบ่อยากหาโรคภัยหมดแล้วจะโง่คงตาวมา